สวัสดีครับ หลังจากที่ช่างกุญแจชินได้รีวิวไปก่อน EP 1นะครับ เนื่องจากว่ารถลูกค้ามีกุญแจแต่ไม่สามารถเข้ารถได้นะครับ ไม่ว่าจะมีกุญแจก็ไขตรงนี้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า รถโดนชนมาแล้วอู่สีเนี่ยส่วนใหญ่จะประกอบตรงนี้ไม่ตรงนะครับ หมุดมันก็เลยหลุดออกจากตัว central lock นะครับไขก็ไม่ได้ ตอนนี้ช่างกุญแจชินมาเปิดให้แล้วนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับเราจะล็อกดูครับ test ครับ นี่ล็อกแล้วครับเห็นไหม unlock นี่นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ on ได้นะครับ แต่ที่นี้ต้องเหยียบเบรกถึงจะสตาร์ทติดนะครับ รถรุ่นใหม่ๆครับ ไม่เหยียบเบรกสตาร์ทไม่ได้นะครับ เพื่อเป็นการ security นี่ส่งมอบให้ทางลูกค้าลอง test ดูกดปุ่มแล้วเข้าไปสตาร์ทดูนะครับ ลูกค้าเกรงว่าจะเป็นอีก ไม่ต้องเป็นกังวลครับ มีเบอร์ช่างแล้ว
มีเบอร์ช่างแล้วค่ะ
ลองสตาร์ทดู กดปุ่มสตาร์ท โอ้โห ใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลย เห็นไหมครับ ทุกอย่างมาเหมือนเดิมเนื่องจากรถมันอยู่ในโหมด sleep นะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ รถมันเป็นไปได้นะครับ เป็นระบบ smart key โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ 0955636282 นะครับ ช่างกุญแจเอชินมีรถบริการนะครับ นอกสถานที่ 24 ชั่วโมงครับ ถ้าไม่ติดเคอร์ฟิวนะครับ นี่เลยพี่ผู้หญิง
ครับผมครับ
ครับผมครับ นี่ลูกค้าครับเนี่ย